เอาพี่แจ๊คเอานี่แล้วเข้า
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลาย เมื่อนี้มา
งาน
พากันมาเล่นอยู่กลางทงครับผม
พรุ่งนี้ไม่มีงานครับผม
พากัน <laughs> พากันมาถ่าย ถ่ายรูปเหลี่ยมครับ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะก้อยแตนมันเป็นห้างมันอยู่นี่บ่
หางอยู่นี้ เนี่ย
ใช่
มีอยู่ต้นนั้นเนี่ย บักเงานั่นน่ะเห็นป่ะ
บ้านอันเป็นห้างแบบแง่ๆนี่
เออ
โอ้ยว่าอยู่แม่มันหน่อย
แตนที่มาตัวน้อยๆน่ะ
โอ้ ห้างแตนพี่น้อง
เอ้าคือว่ามีการ์ด เอ้าการ์ดไปไหนวะ
<laughs> ก้อยจัง
เอ้าเปิดบ่ได้เอาการ์ดใส่ติ โอมอยู่ในกล่อง
หาง ขาด
ไปมองไหนไปทางไหนไปมองเก้า
เนี่ย
ย่างไปก่อนเด้อ โอ้ยทุ่งนาเขียวเลยพี่น้อง นี่ แสงเริ่มเบิดแล้วโน้ต
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่าไอ้ หลังหนองค่าครับ นี่ซิมีไอ้แปลงเขาหน้าเขาครับผมหลังหนองค่า บรรยากาศย่างดี ร่มเย็นดีครับพี่น้อง คนมาแลนกันหลาย ว่ามันติดทางครับเนี่ย เจ้าแลนเลาะทางฟังทางพุ่น ไปเก็บอะไรนั่น
ว่าจะไปจะนั่นเจ้าตัดหญ้าวะ
บ้า โอ้ย โอ้มันกระถินหลายหลาย กระถินน้อย กระถินน้อยเอาไปกินกับแจ่วพี่น้องเอ้ย คัก ยอดเลย โอ้ยสายไฟ เป็นระยานแท้ คือหลุดระยงระย่างแบบนี้ โอ้ยไอ้ ขี่ระเงี้ยลงแล้วพี่น้องเอ้ยแสงเบิดแล้ว ทุ่งนาเขียดแต่แอะห้องแอบอยู่ บรรยากาศจ้างดี ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทวันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวท้ายอย่างกันเล่นๆก่อนครับผมครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมครับสวัสดีครับ